มาดูเห็นไหมตรงเนี้ย มาติกาข้อที่14เบื้องต้นเนี่ยก็หินาธรรมาพระท่ามกลางกับมัชฌิมาพระที่สุดกับปณิราธรรมาเนี่ยเบื้องต้นท่ามกลาง ที่สุดเนี่ย และอีตอนนี้มาพูดถึงบารมี10ทัศมั่ง10ทัศก็อยู่ประมาณนี้10ทัศแล้วมา20ทัศนี่20ทัศที่จะอุปะนะอย่างทัศอุปะสินอุปะ ในคำว่าอุปะอุปะคือตรงกลาง นะ อันนี้เป็นธรรมประกอบนะเป็น1ข้อ2ข้อ แล้วก็มีนิสัยอีกอ่ะนิสัยเราว่ากันไปเลยนิสัยนิสัยอยู่ตรงนี้ ถ้าอนุสัยนี่อยู่ข้างล่างนะอยู่ใต้ฐานจิตของเราเนี่ยนะ เรียกว่าอนุสัย อนุก็ไปลองนะอนุ ไปลองจากอะไร อนุสัยก็ลองจากนิสัยนิสัยมาอยู่ข้างบนไง ไอ้ตอนนี้มาข้างบนเรียบร้อยเลยนิสัยนะ นิสัยแล้วก็มาอุปนิสัยตรงนี้เห็นไหมอุปะคือมันอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางอุปนิสัยพอต่อไปมันก็เป็นคุณสมบัติใช่ไหม อันเนี้ยคือให้เข้าใจว่าตรงกลาง ตรงเนี้ยตรงกลางนี่แหละ ตรงกลางเป็นทางแยก นะ จะแยก ขึ้นเบื้องสูงก็ได้ เลยไปก็ได้แล้วแต่เลือกเอา บุคคลนั้นก็เลือกเอานะ ไอ้ตอนนี้ก็ มาคุยถึง เรื่อง ปฏิจจสมุปบาทไอ้ ข้างก่อนเนี่ยข้างก่อนนี่ เราไม่ได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับขันธ์ห้าเนาะ เกี่ยวกับขันธ์ห้านะเราปฏิจจสมุปบาทเราจะยกมานี่นะ อันนี้ที่ห่างไปเนี่ยเราก็ทำแผ่นตัวเนี้ยมาหนึ่งแผ่น ทำมาหนึ่งแผ่นเพื่อไว้เขียนแล้วลบได้เขาเรียกกระดานดำมานะ เห็นไหมวันนี้ เดี๋ยวเลื่อนเข้าแสงมัน เลื่อนเข้าได้ เพราะว่าแสงมันสะท้อนกันมาแล้วมันไม่แจ่มชัดไง เอามาตรงนี้เลย วันนี้บันทึกเลยวันที่21 มิถุนายนวันเสาร์เนี่ยนะ นี่ปฏิจจสมุปบาทอันนี้ปฏิจจสมุปบาท ไอ้คลิปแรกก็อธิบายละเอียดไปแล้วเนาะ แล้วก็ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ที่เรียกว่าไตรเพทก็อธิบายไปแล้วนะแต่ตัวนี้ยังไม่ได้อธิบายข้อที่6ข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9ข้อที่10ข้อที่11นี่อันเนี้ย6ข้อเนี่ย6ข้อเนี่ย เขาเป็นขันธ์ห้า6ข้อนี้ก็เป็นขันธ์ห้านะ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าแต่ว่าไม่ได้เขียน ลองเขียนตรงนี้ก่อนแหละ มีอะไรรูป เวทนา สัญญา สัญญา สังขาร วิญญาณ เห็นไหม ขันธ์ห้าเนี่ย ก็มีห้าอย่างมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วเวทนาตัวเนี้ย กับ ตัวไหนตัวเนี้ยก็อันเดียวกันนะเนี่ยเวทนานะ วันนี้จะมาอธิบายเวทนา ภาษาเวทนาเนี่ย ก็อธิบาย ไปเรื่อยๆนะ แต่เดี๋ยวข้าพเจ้า ก็ออกตัวก่อนนะข้าพเจ้าดี คือไมค์ถ้าไมค์อยู่ใกล้กับที่ปากเราพูดนี่นะมันจะแสบคอเพราะว่าหลอดลมไม่ค่อยดี ก็เลยเอาไมค์ไว้ห่างๆ เดี๋ยวเลื่อนมาดู ดูเวทนาก่อนนะ เดี๋ยวตั้งกล้องให้ดีก่อน เวทนานี่ <coughs> เรามา อธิบาย เครื่องประกอบก่อน นี่นะ ปฏิเวทอันนี้ตัวปฏิเวทสังเวชไสยเวท มาอธิบายหน่อย เวทเนี่ย อันนี้แปลความว่าความรู้นะความรู้ ส่วนนี้ปฏิก็คือปฏิสัมพันธ์นี่สังก็คือว่าพลังอาศัยก็คือนอนนะเอาเวทอันนี้เข้าใจเวทแปลว่าความรู้ เข้าใจแล้วนะตรงนี้เอาหยุดไว้ก่อนเข้าใจเป็นอย่างๆไป หรือว่าจะต่อให้ฟังอีกหน่อยก็ได้ อันเนี้ย เวทตัวเนี้ย คือความรู้ เป็นเวทิ อันนี้ก็ อย่างนี้เขียน สามศัพท์เวทเนี่ย บันทึกไว้แล้วเป็นความรู้ แต่ยังก็เป็นจุดเริ่มต้นนะ เป็นความรู้ รู้ตัวจุดเริ่มต้นของเวทนะและต่อไปก็มีการเจริญไปสู่เวทิด้วยนะ เดี๋ยวจะมาอธิบายเวทิไอ้ฟังทีหลัง เวทินะเอางี้ก่อนเข้าใจว่าเป็นความรู้ก่อน ตอนนี้มาตัวเทศนาก่อน มีสี่ศัพท์ เทศนาเวทนาศาสนาพจนา สี่ศัพท์เองนะ มาดูศัพท์อนุโลมหอหีบ เทศนาอนุโลมหอหีบคือเทศนา เวทนาอันนี้ไม่มีหอหีบ ศาสนาตอนนี้อนุโลมหอหีบคือศาสนา พจนา ตอนนี้ ไม่มีหอหีบ พจนาเนี่ยไม่มีใช่ไหมมีแต่พจนาเรียกว่าตัวเนี้ยเป็นศัพท์เคลื่อนไหว ศัพท์เคลื่อนไหว อันนี้ศัพท์เคลื่อนไหว มาอธิบายคำหน้าก่อนอันเนี้ยศัพท์หน้าเนี่ย เป็นหลัก มาเรียกเป็นหลัก นะ เทศก็แปลว่าบอกกล่าวเล่าเรื่องของเหตุ ที่แสดงพระธรรมเทศนานะนั่นก็คือบอกกล่าว เล่าเรื่องของเหตุ นั่นนะเรียกว่าธรรมนั่นแหละ ธรรมเทศนา นะ แล้วก็เวทก็คือเวทะ เวทะก็คือรู้นะที่เวทะเวทะตัสสะก็คือเวทเวทก็คือความรู้และตัวเนี้ยเจริญไปสู่เวทินะเจริญไปสู่เวทิว่า พอจะเข้าใจ เวทิไหมเนี่ยตัวเนี้ยเวทิกับเวทะเนี่ย เวทะจุดเริ่มต้นแล้วเวทิจนเบื้องสูงนั้นเนี่ย อยู่ พระธรรมข้อที่ห้า ปัจจตังเวทิตโพนะเวทิตโพวินโยหินตินะเห็นไหม เนี่ยตัวเนี้ยสูงแล้วนะคือ ประเสริฐแล้วนะประเสริฐพระธรรมนี่ประเสริฐนะทั้งหมดเลย ทั้งกี่ข้อทั้งหมดนั่นแหละคือประเสริฐ แต่ว่าเวทิเนี่ยคือเราอธิบายความเวทะกับเวทินะ คือความรู้แต่ องค์ความรู้เบื้องต้น ความรู้เบื้องสูงนะเบื้องต่ำเบื้องสูงอ่ะมีเบื้องต่ำกับเบื้องสูงนะ อันนี้เบื้องสูงนะเวทิตโพวิญญูหินติเนี่ยคือเป็นผู้ตรัสรู้แล้วนะตัวเนี้ย มาตรงนี้มาเทศนา เวทนาพจนาเนี่ยเอาตัวนาเนี่ย เอาออกไปก่อนเหลือแต่นี่นะ เหลือแต่ศัพท์หน้าเนี่ยนะ พจน์เนี่ยเอา เดี๋ยวก่อนเวทหรือความรู้ศาสตร์เนี่ยศาสตร์นี่ก็แปลว่าปัญญานะ ศาสตร์นี่แปลว่าปัญญา พจน์นี่แปลว่าคำพูดนะ คำพูดก็หมายความว่าเท่าเป็นราชาศัพท์คือผู้สูงศักดิ์หรือ ผู้ที่อยู่ สูงสูงก็ อย่าง มหากษัตริย์เนี่ยจะใช้ คำตรัสใช่ไหม พุทธเจ้าก็ใช้คำตรัสใช่ไหม คำตรัสก็คือคำพูดเนี่ยนี่แหละพจน์นี่แหละอย่างพุทธพจน์เนี่ยนะพุทธพจน์เนี่ยพุทธพจน์เนี่ย พุทธพจน์ก็คือคำตรัสของพระพุทธเจ้า คำตรัสของพระเจ้าคำตรัสเนี่ยถ้าเป็นสามัญชนแบบ เราท่านทั้งหลายก็เรียกคำพูด ใช่ไหมการพูดสนทนาเรื่องราวอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นคำพูดนี่แหละคือพจน์ พจน์แปลว่าคำพูดนี่เราพูดกันแบบสามัญชนนะคำพูดนะแต่ถ้าเราจะพูดแบบใช้ความศัพท์ของอย่าง พระมหากษัตริย์หรือพระพุทธเจ้าอะไรก็ต้องหมายคำตัดอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ไหม แล้วตอนนี้เราไม่ต้องไป ใช้อย่างนั้นหรอกเพราะว่านี่เราจะพูดความเข้าใจ เอาพูดตามหลักของไอ้พจนานุกรม พุทธ ตามหลักอักษรศาสตร์นะอักษรศาสตร์เขาก็ เนี่ยลองจะมาอธิบายให้ฟังเนี่ยตรงนี้แหละ อย่างพจน์เนี่ยนะ <coughs> เอาพจนาด้วยเอานามาด้วยเนี่ยเอา มายกมานี่พจนาป่ะเนี่ยเห็นป่ะ พจนาเนี่ย แล้วก็นุกรมเนี่ยพจนานุกรมเนี่ย พจนานี่ก็คือ พจน์ก็คือคำพูดนะแต่ตอนนี้เป็นศัพท์ที่ เคลื่อนย้าย เป็นศัพท์เคลื่อนย้ายที่เรียกว่าพหูพจน์นะ แล้วก็ ต่อมานุนี่เป็นรองแล้วนะ และก็นุกรมอันนี้ก็บอก พูดตรงๆอันนี้เป็นศัพท์ตรงๆว่ากลม กลมก็เรา ก็ดูลูกแก้วแล้วกันลูกแก้วมันกลมใช่ไหม หลายคนก็รู้จักลูกแก้วแล้ว ลูกแก้วมันกลมนะนี่คือกลม ไม่เบี้ยวไม่ กลมหมดเลยกลมเกลี้ยงกลมกลิ้งนั่นแหละ กลมเนี่ยนะ ส่วนนุเนี่ยเป็นรองอะไร ก็รองจากพจน์เนี่ย อันนี้คือเป็นหลักนะ พจน์เนี่ย คำพูดนี่เป็นหลัก ศัพท์เป็นหลักนะแล้วอีนี้ ก็ต่อมาเป็นคำต่อ เขาเรียกสืบต่อเนี่ยเคลื่อนไหวสืบต่อ พจนานุกรมเนี่ยอันนี้เป็นศัพท์เคลื่อนต่อ นุนี่ไปลองก็ลองจากนี่แหละลองจากหลักนี่แหละ แล้วถามว่ากลมเนี่ยมันมีความหมายยังไง นุกรมมีความหมายยังไงก็เอากลามาสูตรมาอยู่ใกล้ๆเลย เพื่อความเข้าใจ กลามะกับสูตร สูตรนี่ก็แปลความหมายว่าสิ่งที่ถูกกำหนดมาเป็นสูตรนั้นนะเรียกว่าสูตร ส่วนกลามะเนี่ยเป็นศัพท์ที่ เราต้องตัดออก สระอะตัดออกสระอาตัดออกสระอะตัดออก เหลือแต่กอไก่ลอลิงมอมาเห็นไหมกอไก่ลอลิงมอมา ก็แปลความว่ากลมใช่ไหม เนี่ยสูตรเนี่ยเป็นสูตรกลมๆ กลามะคือกลม สูตรนี่กลมๆมันกลิ้งมันไหวมันพลิ้วมันไปได้ทุกอย่างอะ ก็ กลามสูตรมันมี10ข้อใช่ไหม10ข้อก็แปลความหมายความเชื่อนะ10ข้อนะ เราต้องพิจารณาก่อนใช่ไหม ให้พิจารณาก่อนมันเชื่อได้หรือเปล่า กลามสูตรเพราะมันเป็นสูตร ที่กลมกลิ้งอยู่เลยเราต้อง ค้นฟ้าไงเราต้องใช้อะไรการศึกษา1ศึกษา2ค้นฟ้า3วิจัย4วิเคราะห์5พิจารณาเห็นไหมเราใช้ศาสตร์ศาสตร์ก็คือปัญญานั่นแหละ เห็นไหมปัญญาพิจารณาไปสิกลามสูตร สูตรแต่ละสูตรทุกสูตรเลย สูตรทุกสูตรที่กำหนดขึ้นมานะเราต้องพิจารณาก่อน จึงขึ้นชื่อว่ากลามสูตรเพราะกลามะเนี่ยมันคือกลมๆ พจนานุกรมเนี่ยเห็นไหม อันนี้พอเข้าใจแล้วนะ ตอนนี้มาตรงนี้พหุพจน์พหุสูตร สูตรนี่ก็อีกแหละ นี่สูตรที่ถูกกำหนดออกมาแล้วเรียกว่าพหุสูตร แต่ในระหว่างที่ยังไม่เป็น พหุสูตรเนี่ยก็จะเป็นพหุพจน์ก่อนใช่ไหมเปิดจากคำ จาก รอยเรียงคำพูดออกมาเนี่ย ที่ว่าเป็นกลามะสูตรกลมๆเนี่ย เป็นพหุพจน์มาพหุพจน์แล้วก็มาสู่เป็นพหุสูตรนะตรงนี้นะนี่คืออักษรศาสตร์ความหมายเข้ามาแบบนี้นะ ลองไปแปล ลองไปฝึกแปลดูก่อนก็ได้นะ เราไป ท่านทั้งหลายไปลองฝึกแปลก็ได้ ไม่เป็นไรนี่เสริมสร้างปัญญาใช่ไหม นี่ที่ข้าพเจ้าอธิบายฟังนี่คือเชิญชวนท่านทั้งหลายมาเสริมสร้าง ปัญญานะ เชิญชวนมาสร้าง